นี่ครับผม โห น่าทานมากๆ ทุกคน สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเจอกับจายหนุ่มเหมือนเดิมนะครับผม มาครับพี่น้อง วันนี้จายพามาแกงมะเขือขื่น หรือมะเขือแจ้นะครับผม มะเขือแจ้เนาะครับผม หรือไทยใหญ่เรียกว่าหมากเขือคันนั่นเองนะครับผมพี่น้อง มาเด้อ วันนี้จายจะพามาแกงแบบสูตรไทยใหญ่เนาะทุกคน นี่ครับผม จายจะใส่กับตีนหมูเนาะ จายต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคน มาครับผมพี่น้องไปติดตามรับชมวิธีการทำกันเนาะทุกคน แบบง่ายๆ บ้านๆ นะครับผม ก่อนจะไปชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้จายหนุ่มนำเด้อครับผมพี่น้องนะครับผม ไปครับ ติดตามรับชมวิธีการทำกันเนาะทุกคนนะครับผม พี่น้องดูวิธีการปรุงก่อนเนาะ ใส่น้ำมันลงไปก่อนเลยนะครับผม สำหรับทอดกระเทียมนะครับ จายก็จะตามด้วยขมิ้นนะครับผมทุกคน แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเนาะ เราต้องคั่วกระเทียมให้เหลืองก่อนเนาะทุกคน มันจะได้กลิ่นหอมสุดๆ ไปเลยนะครับ หอมมากทุกคน จายก็จะตามด้วยมะเขือเทศนะครับผม ครับผม ทำให้มะเขือเทศนั้นละเอียดอีกนิดนึงเนาะทุกคน เพื่อจะได้กลิ่นมะเขือเทศออกมาเปรี้ยวๆ หน่อยนะครับผม หลังจากนั้นก็ตามด้วยพระเอกของเรานะครับผม น้ำพริกถั่วเน่าทุกคน ใส่ลงไปนะครับ น้ำพริกถั่วเน่าก็เหมือนคล้ายๆ เหมือนน้ำปลาร้าแหละเนาะครับผม ครับผม จะใส่ทุกเมนูเนาะ เหมือนภาคอีสานนะครับผม คนไทยใหญ่ก็กิน บางบ้านก็กินอยู่นะครับผม กินก็มีอยู่นะครับ จายก็ชอบกินอยู่นะครับผม ใส่ส้มตำนะครับ ทีนี้จายก็จะมาใส่มะเขือเนาะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะครับผมทุกคน แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะครับผม อย่างละ 1 ช้อนเนาะครับผม ง่ายมากนะครับผมทุกคน ทีนี้จายก็จะเอานี่กระดูกหมูนะครับ ตีนหมูที่จายต้มไว้นะ ใส่ลงไปเนาะทุกคน นี่ครับผม ได้มาเยอะเลยนะครับ ทีนี้ก็ต้มนะครับผม แล้วก็ตามด้วยตะไคร้นะครับผม อันนี้ขิงนะครับผม ขิงนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับผม ทำมะเขือขื่นนะครับผม หรือมะเขือแจ้เนาะ ขาดขิงไม่ได้เลยนะครับผมพี่น้อง ทีนี้ก็เตรียมตัวปิดฝานะครับผมพี่น้อง โอ้ยเนาะ ฝา อันนี้น่าจะเป็นฝาที่ใหญ่ที่สุดในบ้านนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม มาดูกันครับผมพี่น้อง หลังจากที่จายต้มน้ำจนน้ำเดือดแล้วเนาะ โอ้ ร้อน นี่ครับผม โห น่าทานมากๆ ทุกคน ดูสีสันครับผม สุกแล้วนะครับ เมนูง่ายๆ บ้านๆ เนาะครับผม โอ้โห น่าทานมากๆ ทุกคน หิวข้าวแล้วนะครับผม ยามเย็นๆ เหมือนเดิมนะครับ มาเด้อครับผม ทานข้าวกับจายหนุ่มนี่ครับพี่น้อง โอ้โห สุดๆ เลยนะครับผม น่าทานมากๆ ครับผมทุกคน นี่ครับ ดูใกล้ๆ เนาะทุกคน น่าทานมากๆ นะครับผม ก็ขอบพระคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้จายหนุ่มก็ขอตัวลาไปก่อนเหมือนเดิมนะครับ ได้กับข้าวแล้วนะครับผมพี่น้องนี่ โอ้ยเนาะ หิวข้าวแล้วนะครับผม